ของพระเยซูคริสต์ได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปยังชีวิตของผู้คนมากมาย รวมทั้งให้ชีวิตของผู้คนนั้นได้มีความหมายมากขึ้น แล้วก็มีสันติสุขด้วยล่ะค่ะ ตัวอย่างเช่นชีวิตของคุณเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์คริสต์มาสจะมีความหมายต่อเขายังไง เชิญรับชมเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์นะครับ พูดถึงวันคริสต์มาสนะครับ ก่อนที่จะมาเดินทางกับพระเจ้านะครับ วันคริสต์มาสก็เป็นหนึ่งวันที่ เป็นวันรื่นเริงนะครับ เมื่อก่อนมองว่าวันคริสต์มาสเป็นวันของศาสนา ฝรั่งนะครับ มองว่าวันคริสต์มาสก็เป็นวันหนึ่งที่เออบ้านเมืองเรามีการประดับประดาโน่นนี่ ทำให้เรารู้สึกครื้นเครง นะฮะ มองว่าเป็นเรื่องของฝรั่งไปนะครับ สองปีนี้นะครับที่ได้มีโอกาสมาเดินกับพระเจ้าเนี่ย ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยมันกลับเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เรารู้สึกถึงวันเห็นถึงวันคริสต์มาสนะครับ มันทำให้เราย้อนนึกกลับไปตั้งแต่วันที่เรายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า นะครับ เมื่อก่อนนั้นนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างจะ ประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างเร็วนะครับ เข้ามาทำงานก็ตั้งแต่อายุสิบห้านะครับ เมื่อประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาเร็วทั้งชื่อเสียงเกียรติยศและก็เงินทอง แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เรา ยึดติดกับมันนะครับเรามีความรู้สึกหวงแหนกับมัน เรามีความรู้สึกว่าวันไหนถ้าเกิดมันไม่ได้มันเท่าเดิมเนี่ย มันจะเกิดความกระวนกระวายใจนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมัน มันมันเผาผลาญหัวใจมากนะครับ ดูภายนอกเราดูเป็นคนสนุกสนานเฮฮาก็จริงเหอะ แต่เวลาที่เราอยู่คนเดียวหรือว่าเราทำอะไรที่ไม่ได้เจอคนมากๆเนี่ยเรารู้ว่าในใจเรากระวนกระวายมาก นะครับเมื่อวันหนึ่งที่เราเราไม่ได้มันเท่าเดิมเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยชีวิตมันเป็นชีวิตที่ มันมันเหมือนความว่างเปล่าที่มันไม่มันไม่เต็มสักทีหนึ่งนะครับ เอาเงินทองใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เกียรติยศใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ชื่อเสียงใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม นะครับ จนถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดนะครับ เป็นวันแรกที่เจมได้มีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้า นะครับ จำได้ว่าวันนั้นเนี่ยเรามองเห็นพี่ปูอัญชลี พี่วายโกศิยพงศ์ เรามองเห็นแววตาของเขาทั้งสอง แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม สองคนนี้ถึงมีแววตาที่มีความสุขมากนักนะฮะ เป็นสิ่งที่ตัวเจมเองค้นหามาก ก็เลยพยายามที่จะค้นหาว่าด้วยวิธีการอะไรถึงเป็นอย่างนั้น ถึงได้รู้ว่าพี่บอยกับพี่ปูเนี่ย ได้เชื่อในสิ่งหนึ่งได้รู้จักกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าพระเจ้านะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ขอลองนะเพราะว่ามันไม่มีหนทางเราไปทำมาหมดแล้วถ้าไม่ใช่ทางนี้ก็คงจะ คงจะแย่มากชีวิตก็คงจะล้มเหลวไปนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรา สัมผัส สุดท้ายก็มาพบกับคำตอบของชีวิตครับ เมื่อเจอกับพระเจ้านะครับสองปีที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เราเคยยึดติดมาเรา เราสามารถที่จะหยุดมันได้แบบฉับพลันนะครับเพราะเราค้นพบแล้วว่าสิ่งที่ มั่นคงแล้วก็ถาวรและที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง นะครับและสิ่งที่เราควรยึดถือคือพระเจ้า นะครับ ก็ตั้งแต่เดินทางกับพระเจ้ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่าหัวใจที่บอกเคยรู้สึกว่างเปล่ามันถูกเติมเต็มขึ้นทันทีเลยครับแล้วมันมีความสุขที่แบบโอ้โห มันเกินคำบรรยายมากครับเงินทองเท่าไหร่ที่เคยได้มาเกียรติยศเท่าไหร่ที่เคยได้มาความสุขจากชื่อเสียงที่เคยได้มามันไม่เท่าน้อยนิดที่พระเจ้าให้ นะครับพอตัวเราเองไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น นะครับไม่ยึดติดกับชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศนะครับ เรามุ่งเดินทางกับพระเจ้าเนี่ยปรากฏว่า พระเจ้ากลับประทานสิ่งเหล่านั้นให้มาแบบเกินเกินกว่าที่เราคาดเอาไว้ นะครับเกินกว่าที่เรา อยากได้อีกนะครับพระเจ้าประทานในสิ่งที่ดีที่ดีกว่าที่ดีกว่าที่เราอยากจะได้ ทุกครั้งที่เห็นต้น คริสต์มาสนะครับทุกครั้งที่เห็นไฟคริสต์มาสมันทำให้ตัวเจมเองเนี่ยรู้สึก ซึ้งในน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ พระเจ้าไม่ไม่ได้แบ่งเชื้อชาติไม่ได้แบ่งประเทศไหนก็ตามทีทุกคนที่เกิดเป็นมนุษย์นะครับเป็นลูกพระเจ้าได้หมด นะครับเพราะฉะนั้น คริสเตียนศาสนาคริสต์ไม่ใช่ศาสนาของฝรั่งไม่ใช่ศาสนาของใครเป็นศาสนาของมนุษย์ทุกๆคน ขอหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทุกคนอยากให้วันคริสต์มาสนี้ไม่ใช่เป็นแค่วันเที่ยวของ ที่เราเข้าใจกันอยากให้พวกเราระลึกถึงพระคุณพระเจ้าทั้งผู้ที่ ยังไม่เคยได้มีประสบการณ์กับพระเจ้านะครับง่ายนิดเดียวครับวันอาทิตย์ถ้ามีเวลาลองเดินเข้าไปที่โบสถ์ที่ใกล้บ้านที่สุดหรือว่าที่เพื่อนรู้จักหรือใครก็ตามที นะครับอันที่สองที่ง่าย อีกอย่างหนึ่งก็คือลองเปิดอ่านพระคัมภีร์ครับครั้งแรกที่เจมส์รู้จักกับพระเจ้าก็อ่านพระคัมภีร์ด้วยความไม่รู้ นะครับ แต่ พระเจ้าจะทรงเรียกคุณเอง ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงเรียกคุณเอง นะครับขอให้เราใช้วันคริสต์มาสเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้น นะครับแล้วเราจะรู้สึกนะครับว่าแววตาที่มีความสุขของพี่น้องคริสเตียน เคยตั้งข้อสงสัยไหมครับว่าทำไมคริสเตียนถึงดูมีความสุขนักในชีวิต นะครับถ้าหากได้มาเดินทางกับพระเจ้าเหมือนกับเจมส์เหมือนพี่บอยเหมือนกับพี่ปุ๊หรืออีกหลายๆคนที่ได้สัมผัส จะเข้าใจว่าทำไมความสุขที่ได้จากการเป็น ลูกพระเจ้านี้มันเป็นอย่างไรความสุขที่เจมส์บอกว่ามันเติมเต็มหัวใจทันที มันเป็นยังไงนะครับขอให้ พระพรของพระเจ้าไปสู่คนไทยทุกๆคนที่ชมรายการนะครับขอให้วันคริสต์มาสเป็นวันที่พวกเราได้ระลึกถึงพระคุณพระองค์พระเจ้าอวยพรครับ